ครับสวัสดีครับผมนายวุฒิพงษ์ดงลำพูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับวันนี้มากับทางหัวหน้าฝ่าย วิชาการฝ่ายศึกษาวิจัยของอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับน้องอะไรเอ่ย
น้องทีค่ะ
น้องเพ นางสาวจิรติการอินไผ่นะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่นะครับบริเวณป่าเต็งลังนะครับที่อยู่ใกล้กับสำนักงานที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับป่าแห่งนี้นะครับเป็นป่าที่นะครับปลอดจากไฟป่านะครับปลอดจากไฟป่าเลยน้องๆ ตากล้องลองแผนนี่ฮะตอนนี้ก็คือเป็นใบไม้นะครับเนี่ยไม่ได้มีไฟป่าเกิดขึ้นเลยนะฮะ ทุกคนก็จะเข้าใจว่า นะครับ ตอนนี้นะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับมันจะต้องมีเห็ดออกมานะครับแล้วเข้าใจว่าต้อง ไฟต้องไหม้ถึงจะมีเห็ดนะครับก็คือเห็ดเผาะนั่นเองนะครับจะเป็นเห็ดชุดแรกนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากฤดูแล้งนะครับฝนตกมานะครับบางปีก็มีบางปีก็ไม่มีแต่ว่าความเชื่อนะครับว่า เห็ดนะครับเห็ดเผาะจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเป็นป่าไฟไหม้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปืมเนี่ยเรามีเห็ด นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในป่าอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคนก็บอกว่ามันไม่มีหรอกหรือว่ายังไงวันนี้เราจะมาดูนะครับว่ามีหรือว่าไม่มีนะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับที่ชาวบ้านนะครับเนี่ยเป็นตะขอนะครับมีใช้ช้อนก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะครับ นะภาษาคำเมืองเขาเรียกว่าอะไรงอง ใช่ปะตะขอนะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นใบไม้นะครับเนี่ยมันคือสิ่งที่มันยากก็คือว่า มันมีใบไม้นะครับมันอาจจะหายากนะครับแต่ เราเชื่อว่านะครับป่าที่ เห็ดเผาะมันเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นป่าที่นะครับต้องอาศัยนะครับไม้ตระกูลเต็งลังนะครับไม้ตระกูลยางนี่แหละอ้าวเราเจอแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ มาดูนี่นะครับเห็ดเผาะเกิดได้ในป่าไฟไม่ไหม้นะครับ แล้วเราลองคุยลองเขี่ยดู นะครับ จะเจอนี่อีกนะครับนี่เล็กๆนี่ก็เป็นเชื้อ นะครับมันอาจจะ หาได้ยากหน่อยนะครับแต่ว่ามันมีนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะจำเป็นจะต้องเป็นป่าไฟไหม้นะครับ เนี่ยลองหาดูถ้าจุดไหนที่ว่ามันมีอยู่แล้วนะครับเราจำไว้แล้วเราลองมาหาอ่ะ ลองดูดิเผื่อมันจะมีทางย่านนี้ เจอแล้วเจอแล้วอ่ะมา ตากล้องมาดู เราเจอแหล่งแล้วนะครับนี่ มันเกิดขึ้นจริงนะครับนี่ นะฮะ ไม่มีไฟนี่นะครับนี่ไง นี่แหละครับเห็ดที่สร้างรายได้ นะครับ ให้กับ คนนะครับทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับเพราะว่าภาคเหนือภาคอีสานก็จะมีป่าเต็งรังนะครับซึ่งเป็นป่าที่ เชื้อเห็ดพวกนี้เขาอยู่นะครับเนี่ยเป็นเห็ด เป็นกลุ่มของไมคอไรซ่านะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์อันนี้น่าจะแก่แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำนะครับเป็นเชื้อเห็ดกระจายออกไปนะครับ มีอีกนะฮะ นะครับที่มันมีอยู่เห็นไหม มันมีอยู่จริงนะครับนี่ป่าไฟไม่ไหม้ก็มีเห็ด นี่นะครับ อาจจะต้องอาศัย นะครับต้องอาศัยอันนั้นหน่อยหนึ่งนะครับนะ ที่อาจจะต้องคุ้ยเขี่ยหน่อยหนึ่งนะครับมันอาจจะมีความรกนะครับนะ แต่ว่ามันมีนะครับ มันก็จะมีกลุ่มที่เป็นเห็ดเผาะนะครับ โอเคนะครับอันนี้ ผมกับน้องนะครับนะพยายามคุย เศษใบไม้นะครับที่อยู่ พื้นที่ยัง ถ้าถามนะครับยังไม่ถึง100ตารางเมตรเลยนะครับนะ100ตารางเมตรก็คือประมาณพื้นที่10คูณ10ตารางเมตรเราได้เห็ดขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยมันซ่อนอยู่ใต้ใบนะฮะเนี่ยมันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แห้งๆเนี่ยผมคิดว่า ใน1ไร่เนี่ยอาจจะได้ อาจจะปริมาณประมาณ1กิโลกรัมด้วยซ้ำไปอันนี้ขนาดแค่10ตารางเมตรนะครับที่เราหาบริเวณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องรู้ว่าแหล่งเห็ดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม่มีเราสามารถไปสร้างป่าเห็ดได้นะครับเพราะว่าเรามีป่านะครับที่เป็นไม้เต็งรังที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับอันนี้แหละก็จะเป็นการเพิ่มพูนนะครับ ที่จะเป็น แหล่ง เชื้อเห็ดต่อไปในอนาคตนะครับ ดูผลงาน นะ แป๊บเดียวนะได้หลายเม็ดเลยนะครับ